องประชาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ประจำวันพุธที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 กับผมรณชาติบุตรแสนคม และคุณรัฐวุฒิมิตรมากครับ
นักธุรกิจ turkey บุกตลาดไทยนะครับเพื่อกระตุ้นมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่าง2ประเทศให้แตะปีละ 60,000 ล้านบาท รองประธานหอการค้า istanbul เผยว่าไทยเป็นประตูสู่เอเชียครับ โดยที่นายดุสุนท็อปเจอร์รองประธานหอการค้า istanbul สาธารณรัฐ turkey ก็บอกนะครับว่าตอนนี้พลวัตเศรษฐกิจโลกกำลังเคลื่อนย้ายจากยุโรปสหรัฐมุ่งสู่ภูมิภาคเอเชียถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพซึ่งประเทศไทยตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาคเอเชียและยังเป็นประตูสู่อาเซียนไทยจึงถือเป็นหุ้นส่วนอนาคตกับ turkey โดยหอการค้า istanbul ซึ่งมีสมาชิกเป็นธุรกิจ turkey กว่า 350,000 ราย มีความตั้งใจที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย วันที่ 28 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนี้นะครับทางหอการค้า istanbul ก็จะจัดงาน Expo Turkey in Thailand เป็นครั้งแรกพร้อมกับ การใช้งบประมาณในการจัดเงินกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อกระตุ้นมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่าง 2 ประเทศให้เพิ่มสูงกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีโดยจะมีการนำคณะนักธุรกิจทั้งด้านอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคการท่องเที่ยวและการบริการจาก turkey มาประเทศไทย
Big markets will be the Asian countries for the near future. Therefore, we target Asian countries as our future partners. That's why we are going more and more to Asian markets, and Thailand is also one of the major countries that we are going to focus for that reason.
ด้านนายปณิธานบำราศอรินพ่ายผู้จัดการทั่วไป NCC Exhibition Organizer บอกว่านับเป็นครั้งแรกที่หอการค้า istanbul เข้ามาจัดงานในประเทศไทยหลังจากที่2ประเทศได้เปิดความสัมพันธ์ทางการทูตมากว่า 55 ปี และเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการลงทุนระหว่างไทยและ turkey จากปีละ 1,300 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นปีละ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือจาก 39,000 ล้านบาทเพิ่มเป็น 60,000 ล้านบาทซึ่ง turkey ถือเป็นประเทศที่มีศักยภาพโดยมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก มีประชากรกว่า 600 ล้านคน มีความโดดเด่นด้านอุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมรถยนต์ ขณะที่ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยว turkey เดินทางมาไทยกว่า 55,000 คน
เนี่ย เขาเนี่ยเศรษฐกิจเขาใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลกนะครับ ก็เศรษฐกิจใหญ่มากนะครับคนก็มีตั้ง 600 กว่าล้านคนนะครับ แล้วก็เรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเขาก็อุตสาหกรรมการก่อสร้างเขาก็เป็นอันดับต้นๆในโลกเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกอะไหล่รถยนต์เพราะว่า turkey เนี่ยก็เป็นประเทศที่ ประตูสู่ยุโรปนะครับแล้วเขาก็เป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์นะครับ ไปจำหน่ายทั่วไปนะครับโดยที่ รถยนต์เนี่ยเขาผลิตถึงปีละประมาณ 1,500,000 คันเพราะฉะนั้นเขาก็มีความแข็งแกร่งด้าน เรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์เหมือนกับประเทศไทยเหมือนกัน
นี่คือทั้งหมดของข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ในช่วงนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมรณชาติคุณรัฐวุฒิและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ